สวัสดีครับ วันนี้วันนี้พาเพื่อนๆมาเบิ่งปลา ปลาหมอ ปลาเข็ง พันธุ์ชุมพรนะครับ ลงไป สองร้อยสี่สิบตัวนี่แหละอยู่ประมาณนี้ สิงหาประมาณสี่เดือนนี่ครับ บ่เกินสี่เดือน เลี้ยงได้สามเดือนกลับมาพ้อหนาวพอดี ตอนนี้กำลัง กำลังเปิดน้ำออกอยู่ เดี๋ยวก็เบิ่งถ้าเบิ่งตัวปลานำกันครับ บ่เห็นตัวปลาสองเดือนแล้วล่ะ เพราะว่าบ่ได้เป่งเบิ่งจักเที่ยขึ้นมาก็ ขึ้นมาบ่ฟ้าว มาเบิ่งปลาเข็งนี่แหละครับเลี้ยงแบบมนุษย์โรงงาน จั่งใดจั่งว่าเลี้ยงแบบมนุษย์โรงงานที่ว่า ผู้เอาลงอยู่อยู่โรงงานครับแต่ว่าผู้เบิ่งให้อยู่บ้าน มื้อหนึ่งก็บ่ได้กินอาหารสามคาบ คาบแรกก็เก้าโมงคาบที่สองก็สี่โมงแลงจั่งซี้ เดี๋ยวก็เบิ่งว่ามันตัวน้อยรึตัวใหญ่ ขึ้นมาแต่ละเที่ยก็เวลาน้อยครับ เวลาบ่หลายมื้อ ขนาดบ่อ สองเมตรสี่สิบ คูณเมตรยี่สิบนี่นะครับ ปล่อยน้ำ สี่สิบเซน สี่สิบเซนอิฐสองก้อนนี่แหละ สี่สิบฮอดห้าสิบเนี่ย สองก้อนครึ่งนี่แหละ มื้อนี้มากับหลานครับมากับเด็กน้อยครับนี่ ว่าอยากเบิ่งปลาพะนะว่า จัดให้เลยครับ อยากเบิ่งปลาเข็งตัวใหญ่บ่พะนะว่า เราสิรอช้าเราก็เปิดน้ำ เดี๋ยวเบิ่งปลานำกันครับ นี่แหละครับใกล้แล้วครับ ปลาประมาณสี่เดือน น้ำใกล้บกแล้ว มันสิตัวใหญ่บ่ เดี๋ยวเบิ่งก็บ่ตัวใหญ่ครับสี่เดือนบ่คือล็อตแรกล็อตที่ลงล็อตก่อนนี่ สี่เดือนตัวใหญ่กว่านี้หลายครับ คันฮอดสี่เดือน โตส่ำนี้ บ่ใหญ่อีกแล้วครับ ผมคิดว่านะ เบิดยาเบิดหยังแล้วก็ก็สิหลอดๆจั่งซี้ล่ะ บ่โทษว่าหมอนาดอกเอามารุ่นเดียวกันครับ ตัวใดมันมึนมันก็กินมันก็ตัวใหญ่นั่นล่ะ สูตรไผสูตรมันดอกวะ เลี้ยงการกินอาหารบ่ได้ มันก็บ่ตัวใหญ่ดอก การอยู่การกินบ่ดีเนาะคือคนนี่แหละ ล็อตแรกเอามาลงนี่ พวกนี้ประมาณสามเดือนนี่ล่ะ ตัวส่ำนี้นะ แต่ผมว่ามีไข่แท้ล่ะ เพราะว่ามีแต่ตัวอ้วน บ่ได้เป่งน้ำใส่ดอก อาปากเขาก่อน ทดลองเลี้ยงครับตัวน้อยหรือตัวใหญ่ก็ ค่อยอันนี้กันไป เราบ่ทันได้ลงทุนหลายบาทบ่เป็นหยังครับ ทดลองไปเรื่อยเรื่อย ตัวใดมันกินหลายมันก็ใหญ่ ผมทดลองเลี้ยงสองรุ่นนะครับ รุ่นแรก เทียบกับรุ่นนี้แล้วรุ่นแรกนี่ตัวใหญ่หลายกว่า เพราะว่ารุ่นนั้นมันบ่เจอหน้าหนาวพอดี ปล่อยแต่เดือน กุมภาพันธ์นะ ล็อตแรก อันนี้ล็อตสองนี่ปล่อยเดือน เดือนอะไรเดือนสิงหานี่ นี่แหละครับปลาสี่เดือน เลี้ยงแบบมนุษย์โรงงาน เลี้ยงแบบให้ผู้เฒ่าเบิ่ง อันนี้ก็คัดออกมาว่าตัวใหญ่แล้วล่ะรุ่นนี้ ก็ปิ้งแต่ว่ามีแต่ตัว อ่ามีแต่ตัวไข่น่ะ เอานี่ครับนี่ เบิ่งใกล้ ครับเบิ่งประมาณนี้นะครับปลาสี่เดือน ประสบการณ์จริงเลย ใหญ่บ่ใหญ่ก็เบิ่งเอา ครับอันดับแรกก็เปิดน้ำใส่เลย เปิดน้ำใส่ผมก็ใส่น้ำจุลินทรีย์ นะครับขวด ลงไปครึ่งขวดเลย เทลงไปเลย เพราะว่าน้ำจุลินทรีย์ของเรามีหลายอยู่ อันนี้ เขาว่าเอาไป ปรับสภาพน้ำครับ แต่ผมนี่เอาใส่เกลือนำน่ะ ใส่เกลือสองกรัมสามกรัม ฆ่าเชื้อโรคฆ่าหยัง ช่วยได้ครับน้ำจุลินทรีย์กับเกลือนี่ อันนี้ บอกผ่านสำหรับมือใหม่นะครับ มือใหม่ทุกคน ถ้าปลาเรามีบาดแผลจั่งซี้ ตำเกลือลงไปเลย เกลือทะเลก็ได้เกลือแกงบ้านเราก็ได้ มันเห็น เพิ่นขายนำข้างทางน่ะ กระสอบใหญ่น่ะเอามาเลย หว่านลงสองกรัมสามกรัมต่อเปลี่ยนน้ำหนึ่งครั้ง ประมาณเจ็ดมื้อครับแผลอยู่ในตัวปลาก็สิหาย ปลาดุกปลาเข็งเนี่ยผมลองมาแล้ว หายครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้ประมาณนี้นะครับ พ้อกันใหม่ครับคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ